เอาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่น พามาเพิ่นหว่านแหเด้อ เด้อ นี่ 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 พ่อใหญ่เหนือเซียนแหนี่ เอามาลุ้นนำกันพี่น้อง พู้นสองด่าง เพิ่นลงปลาแต่เบิ่นี่ มีการลงปลาครับ ด่างละ 10 บาท <laughs> ค่าหว่านแห เอามาขึ้นมาหว่านตั้งพี่ติ เดี๋ยวพ่อใหญ่เหนือกำลังสิหว่าน พ่อจิ
จัดตัวด้า
เอาหว่านพร้อมกันบ่นั่นน่ะ เอาบาดนี่ หว่านแล้ว หว่านแล้ว เฮ็ดจั่งใด งุมเพื่อหยังนี่ พ่อใหญ่เหนือหว่านห้าวติ พู้นด่างหนึ่ง เอา ห้าวใส่กันเบิ่งสองด่างนี่
เบิ่งปลากันแม่
เอามาลุ้น มาลุ้นสิหมานบ่พี่น้อง ลุ้นกันมาพ่อใหญ่เหนือ ลุ้นกันมาเลย เออ แม่
โอ้ ไข่หนา
คือเดียนๆ อยู่ ห้าวเลย ห้าวเลย อันนี้แหห้าวเด้อพี่น้อง บ่แม่นแหงุม ลุ้น เอามาลุ้นด่างนี่บัดนี้ ด่างนั้นก็สิได้จักตัวบ่ เอา ค่อยๆ ช้าๆ ขึ้น เออ หางเอา พ่อใหญ่บุญธรรมเด้อนี่ เอา นั่นเด้ เอา มีต้นปลาทั่ว ปลาหลายตัวเด้อ ยกขึ้นต้องสูงเด้อ เออ เพื่อออก เพื่อออก พ่น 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 ปลาหยังล่ะ
ปลานิล ปลานิล ปลานิล
ปลานิลเตะ เออ เอา หมานอยู่ตัวนี้แม่เนาะ ปลาไหม
อยู่ ใครอยู่ ใครอยู่
เออ หว่านอีก ทางนั้นหว่านอีก หว่านนั้นพ่อใหญ่เหนือนั่น เดี๋ยวไปหว่าน หว่านเบิ่งอีก หว่านลงอีกเบิ่ง เอา หว่านอีกแล้ว พ่อใหญ่เหนือหว่านอีกแล้ว ไปลุ้นพุ่นก่อนบัดนี้ แต่ว่าด่างนี่หมานอยู่นี่ ทางพ่อใหญ่บุญธรรมนี่หมานอยู่
พวกนั้นมันมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ทางพ่อใหญ่เหนือนั่น เอา
ไปไว้มีแต่ตัว
แหจากเส้นเกาะ โอ้ แหห่างตัวนี้แหม มันปลารอดบ่ละเตียเอาเหนือ ปลาบ่ติดแล้ว แหใหญ่หนึ่งแม่นหยังบาด มันแม่นแฉติ เฮ้ย
นี่แหละน้ำ
เอาท่านอีก เอา นี่ดาวหนึ่ง ครับ วันพร้อมกันสองด่างเลย
เดี๋ยวพร้อมเลยวะ
เอามาลุ้นตัวนั้นก่อนนั่น ลุ้นตัวเฮวานก่อนนั่น นี่แหละว่าปลา โคบ เอาปลาเนี่ยไป บ่ เอาหาเบื้องหลังด่างแบบนี้บ่นั่นน่ะ เพราะฉะนั้น
ตัวเดียว
ไถเบิ่ง ยกปลากันเบิ่งตัวใหญ่บ่ โอ้ หมาน หมานอยู่ติ พูดอะ ตัวใหญ่ตัวนี้ไหม ได้ตัวหนึ่ง พญาเหนือ เอา ไปเบิ่งด่างนั่นบาดนี่ เอา พญาบุญทัพเบิ่งดู หมุดติปลา
ปลาตัวใหญ่ๆ ไปทางไหนวะ ว่าทันมันเนาะ
บ่เข้าติ มีแฮะบาดนี่ หนักบาดนี่ มีบ่เอาลากดีๆบ้างเด้อยกชั่วขาวๆเด้อโอ้หลายตัวอยู่นะหลายตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย หลายตัวหลายตัว
พอแก้นั่น
หลายตัวหลายตัว มาเบิ่ง แหท้องดังที่ได้จักต้มมันนี่พี่น้องมาเบิ่งมาลุ้นน้ำกัน
ดังนี่ก็บ่มีต่ำ
ไหน เพอเวอร์บอกไงโอ้นั่นเด้อ โอ้ มาหยังหยังนะหมุนมาเบิ่ง โอ้กระคักดู หมุนทางนั้นมาเบิ่งทางนี้นี่พุ่นอ่ะโอ้หมานหมานหมาน ได้เยอะดอกเว้ย
เขาได้ก้อย
ได้ก้อยเยอะพอนะพูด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  สองด่างให้ได้ต้มเด้อ
เอาตากล้องเอาเขาตุคู่เนี่ยแล้วไปก้อยสู้กิน
เอาย้อนขึ้นมาเดี๋ยว
อันที่แท้ดังนี้พอกินหมด
มันหมาเนาะแหเทียนหาห้างเนาะ เห็นไหม เห็นมันงามๆจ้ะนี่ สองตัวบักใหญ่เลย เดี๋ยวมูนึงมันเอาไปใส่บ่เนี่ยจะไปเบิ้งไห้ เอาเลยสูบ แตกว่าแห
เราปั้นแล้วบัดนี้
ฟังอะไรนั่นฟังตัว ลุ่นขึ้นมาพี่น้อง มาเบิ้งมาเบิ้ง เบิ้งตาดนี่เบิ้งดู วานซานี่จะเป็นยังไง ซาละตัวสองตัวสามตัว
โอเค
รุ่นรุ่นรุ่นห้าวห้าวห้าว
ตลอดวันนี้ถือว่า
ปวดเดไพ่ตัวจวดยุ่นป่าคอใหญ่ป่าใหญ่ตัวนั้น ว่ามันคักระบาดดิ พี่น้องเอ้ย มาลุ่นเลยมาลุ่นเลยเบิ้งน้ำกันพี่น้อง เขาเบิ้งเขามาเบิ้งนี่
เพื่อนถึงนั้นเลยว่าตาเนี่ยมาต่ำ
ไพ่จวดจวดจวดมาดัน
ลมแห้งๆเลย
โอ้โอ้ หมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมาเอา เป็นไหนโอ้โอ้โอ้ ยกขึ้นมาดุนหมุนเด้อ หลายตัวปะ ว้าได้หลายตัวอยู่หลายตัวอยู่พี่น้อง โอ้น่ะ นางนั่นหมานมาน่ะนะยกขึ้นไปมั้ง โอ้ยพนันพูดได้หลายตัวขาวลากจนกระได นั่นกับหมานนั่นกับหมาน สองด่างพร้อมกันพี่น้องมันนี่หมานถึงสองด่าง โอ้นขึ้นมาแล้ว บ่ไม่แน่ใส่ติเดี๋ยวดิ
คู่คนเดียว
เดี๋ยวสิแปลว่าใส่โยนมันขึ้นมานี่นะ พี่น้อง พอเหนือโยนขึ้นมา
วนกันไปเรื่อยๆ เดินหนานะ มันย้อนหลังมา
เอาบาดดิ สองซาดิต้องหมานแน่นอน เอารุ่นเทละด่างเด้อพี่น้อง
ตรวจแลน
ด่างสิบานเอาด่างสิบานก็กัน มีอยู่มีอยู่เอา เบิ่งตัวพูดบาดดิ ขึ้นเวิร์น
ลอยบลมยังลมหักอยู่แต่
ตัวนี้อันนี้ ผมมีตัวหนึ่งอยู่นั่นนี่แดงๆนั่นน่ะ เอาละตัวเดียวเก่าตัวเดียวกับปลาดอก
ลูกแหเนี่ยมันจะสูงเลย
<laughs> ลูกขึ้น
แหมันอยู่สอม
ลูกขี้คอ ลูกขี้คอแม่
เอ้ยมันจะเกิดมันเนาะลูกแหเลยไปเลย
เอา
ว่าต่ำเล่งมาเลย
นี่วะ เอ้าได้เยอะเว้ยหมาเนี่ยเว้ยพูด หลายตัวต้นไหม โชว์
ไปสั่งไฟ
อย่าไปปล่อย <laughs> ปล่อยมันกับวัด ที่มันถืออีกที ครับเอาหมาเนี่ยตะละดางกับพ่อได้ พูดอยู่พูด นี่อยู่ พูดปลาละเพื่อว่า เลยเอา สวดเอาแตกเป็น เอามาลุดไปน้องมาลุกไปแล้วสองซา สองดาง เอาละมาเนี่ย นักละซาเนี่ย วันนี้เหนือนักละบาน เอาขึ้นเลยหอบ เอาคนมาหอบซอยบ่ พวกอะไฟจวดๆเลยวะพี่น้อง
ไม่ตัวนี้ปุ่น
ใส่ละโอ้
ปุ่น ไปเลยปุ่นปุ่น
มันหมุนมันมาหมุนเขา
ออกไปแล้วยังวัดต่ำอยู่ว่าหันน่ะ
ว้าไฟแหลมมาทางด่างนั่นพี่น้องว่าหันน่ะ ไฟบางไงทับแฉวะ
นี่ล่ะตัวใหญ่มา
อ้าวลูดน้ำไฟใส่ด่างนั่นเด้ เอามายังบนทับขึ้นไป
แนมแนมแนม
มาหันหน้ามานี่แล้วมาหันเตี้ย
แนม
โอ้ผุดเดเปิดลากลากเห็นไหม โอ้หมัน พุ่นด่างนั่นหมันกันหมัน บุดเต็มใหญ่ยาวๆแล้วพี่น้อง ได้เสียเลยงานเนี่ยปวดปลาเป็นตัวใหญ่
ใหญ่แล้วมันนี่
ตัวนั้น
ตัวใหญ่มันออกแหเต็มหันน่ะ โอ้ตัวใหญ่ต้นแม่ลางงานกันไหมพูดอะ ตัวใหญ่คักใหญ่คัก
อยู่ว่าล่ะมันเขาต้มอยู่หันละ
นี่เอามาใกล้ๆมันก็ดีดีเลยวะโอ้มักตอนดีนี่แหละ ไม่ผุน ตัวนี้ได้โลด้วยเนาะ ได้โลหรอพี่น้องตัวนี้โลแท้ๆเนี่ย
ตำบ่ตะเลิด
ตัวละ
ตะเลิด
แหลางงางเลย ใหญ่ๆตัวนี้ใหญ่ นี่ขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้ว
ตัวแลนออกมาเนี่ยจะเป็นแม่ปลาเลยวะ
ตัวใหญ่ต้น มันแหลมแหลมสอดบุ่มสอดบุ่มได้แหต้น มันมองขาดทีนึงแล้ว
นี่ตัวใหญ่มันน่ะหัวตะพ่อพี่น้อง ตัวใหญ่หัวตะเห็นหมด
แต่ว่างวดมันกันมัน
โอ้
ฮัลโหลจะโตอันบอก
เอา
ตัวโลโลตัวโลมันติด
อันนี้มันเบอร์ ตรงน้ำเนี่ย อ้าว
เอาเรื่องนี้จากไหนไงไปได้วะ
ครับนี่ละ ตัวนี้ก็มีครับเจ้าที่ละสรุปให้เบิ่งนี่ได้หลายอยู่หมานหมานหมาน
ว่าเรากินอะไร
เอาครับการหว่านแหมือนี่ก็ได้
ปล่อยถึงไม่ได้ตัวเส้นเรื่อง
หลายตัวอยู่พี่น้องนี่
นั่นแหละปล่อยเป็นงูตะเท้า
เอาไว้จากน้าด้วยนี่